I want you to show me how to get to know someone like you.
โอเคครับ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมเป็นใครผมชื่อไอ้นะ แล้ววันนี้ก็มีกับเกม Roblox ใน map ปลูกสวนนั่นเองนะครับผมนะ ก็ เมื่อ6โมงเย็น เมื่อ6โมงเย็นเวลา10นาทีนะ6โมง40นั่นแหละ มันมี เมล็ดขายนะครับนะ เป็นเมล็ดอันนี้นะครับนะ Ember Red นะ Ember Red อ่านถูกไหมน่าจะถูกนะ Ember Red นะ โอเค ซึ่งขายอยู่ในราคา 1,500,000นะครับผมนะ หรือเปล่า ถ้าผิดก็ขออภัยนะครับ อยู่ไหนวะ เมล็ด อยู่นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกกันดีกว่านะครับนะ เนื่องจากว่าผมก็ ไม่เคยได้เหมือนกันนะ อยากได้ถั่วนะ แต่ว่าดันได้อันใหม่มาแทนนะ อันนี้เป็นเมล็ดใหม่ โอเค แต่ก่อนอื่นนั้นเราต้อง อันนี้นะผมเตรียมไว้เรียบร้อย วางปลา โอเค นี่ต่อ วาง แล้วก็เอาเมล็ดใส่เข้าไปครับ เฮ้ยเป็นแบบเรนโบว์ด้วยนะเมื่อกี้ ไง ขึ้นไหม ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าทำถูกไหม แต่ว่าเป็นแบบเรนโบว์เลยนะ Ember อะไรสักอย่าง โอ้ 26% เลยครับ แป๊บเดียว โอเค ระหว่างที่รอครับ เดี๋ยวเราไปส่วนของอันนั้นก่อนนะครับ อ๋อ ไอพวกนี้คือ ผม AFK ไว้ระหว่างทำงานนะครับนะ ก็เลย สภาพอากาศมาต่อเนื่องเลยนะ ทุกๆ เท่าไหร่ ทุกๆ5นาที <laughs> ก็ได้2บ้าง ได้3บ้างนะ ระหว่างที่รอเดี๋ยวเรามาดู อีเวนต์ของหมีกันดีกว่าครับ ก็ ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะ แต่ว่ามีฝั่งขวาด้วย เสียดายที่เราไม่มีอันนั้นไปแหละ <laughs> เรา ไม่มีผึ้ง อีเวนต์ผึ้งคือแบบ ใส่อันนี้หมดเลยอะ ไอตัว น้ำยาอะไรพวกนี้ นะ ก็เลยยังทำอะไรไม่ได้นะ เดี๋ยวรอเก็บให้ได้ก่อน เยอะๆก่อน ก็ต้องหาเวลาสัก ชั่วโมงหนึ่งในการรอไอ้เจ้าอันเนี้ยมันขึ้นมันโต เรียกอะไรวะ ไอ้อีเวนต์จะมานะ นี่ ก็น่าจะไม่มีนะไหนดูไข่ดิ ไข่สีขาวล้วนเลยฮะ งั้นก็ไม่เอา โอเค แล้วก็จะมีน้องคนหนึ่งนะที่ให้ส่วนของ ไหนล่ะ นี่นะครับนะ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ครับ แต่ว่าค่อนข้างแพงนะครับนะ อ้าว อันนี้ไม่ใช่ขาย ขายอยู่นี่ ตรวจสอบนะครับ นี่นะครับนะ 3,000 กว่าล้านเลยนะ <laughs> ค่อนข้างแพง โอเค ก็จะมีน้องคนนึงให้มานะ ก็ น้องที่เคยเล่นด้วยกันนานๆแล้วนะครับนะ ก็ไม่ได้เล่นด้วยอีกเลย <laughs> โอเค 3,600 ล้านครับ 3% 5 โอเค หมด โอเค 100% เรียบร้อย ในที่สุด เหลืออยู่แค่2อะเนี่ย จริงจัง เก็บไว้ มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆฮะ มีแมว วันนั้นลูกใหญ่มาก เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว เจ็บ เจ็บ โอ้ ปีน มันปีนได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ทำไมได้อย่างนี้วะ คนละดอกใช่ไหมเนี่ย อ๋อ คนละดอก โอเค ตกใจหมด โอ้ โอเค จะสังเกตได้ว่าชื่อมันก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ อันนี้มันเป็นแบบสีรุ้งเลย Ember Lane ครับ ใกล้ละ รอดูต้น รอดูต้น รอดูต่อไป วันนี้น่าจะตัดคลิปนิดหน่อย ละมั้ง ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรขออภัยด้วยนะครับผมนะ อ้าว คราวนี้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนครับ เป็นแบบไหนก็ไม่รู้ แล้วก็เมื่อกี้เหมือนว่ามีร้านค้าเปลี่ยนไหม ใช่ไหม ยังไม่มีอะไรที่ถูกใจครับผม ยังไม่มีอะไรที่ถูกใจเลย ขอบลูเบอร์รี่ได้ไหม เฮ้ย เฮ็ดเค ไข่เกิด ไข่เขียว โอ้โห 50 ล้าน ซื้อ ซื้อ ซื้อเลยมั้ง ไข่อันนี้ค่อนข้างดีครับ อย่าได้แมงปออยู่นะ <laughs> โอเค ได้เวลาฟักแล้ว ขอแมงปอดีๆเหอะ 50 ล้าน วาง อ๋อ ไม่เอาไม่เอา เอาสายฟรี เราต้องรอ อันนี้ก็น่าจะเปลี่ยนเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ มาเป็นอันนี้แทน น้ำผึ้ง เพิ่มความเร็วในการเจริญเติบโต อันนี้มี เอ้ย มี นี่ไง โอเค อันนี้โตยังเนี่ย ยัง โอ้ my goodness นานจัด นี่26เลยนะ บลูเบอร์รี่ จากนั้นก็มานี่ใช่ไหม กดอะไร เดี๋ยว กดไง อ๋อ โอเค แล้วก็จะให้ของมาใช่ไหม เป็นซีนี้ สูงแม่งเลย สคริปต์ด้วย นี่อันที่4แล้ว ดอกนี้มาแต่ไหนอีก ฮัลโหล ดอกอะไรเนี่ย มีเหรอ เรามีใช่ไหม ไม่มีหรอก เดี๋ยวดูก่อน <laughs> อ๋อนี่ไง อ่ะ ซื้อมากดใส่เลย ใส่ไหนดี ใส่นี่ยังไง โอเค ถึงไหนแล้วเอ่ย โอ้ กลายเป็นสี่เหลี่ยม โอ้ กลายเป็นสี่เหลี่ยมเลย ว้าว เผลอเก็บอะไรเนี่ย เผลอเก็บมา อะไรวะ แย่จัดเลย เอ๊ะ อย่างน้อยก็ใส่เยอะอยู่หรอก มั้ง <laughs> มั้ง โอเค เดี๋ยวขอดูราคานี้หน่อยว่ามันราคาเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เก็บมาตอนไหนวะ เผื่อเก็บมาเยอะเหมือนกันครับ สอบถามราคาหน่อยครับ โอเคได้เลย อ้าว สรุปแล้วราคาเท่าไหร่ 34,000 ค่อนข้างน้อยนะ แต่ว่า ปกตินะ พอเก็บได้หรือยังเนี่ย ฮัลโหล รดน้ำน่าจะช่วยอยู่นะ ก็เห็นมันโตเร็วกว่าปกตินิดหน่อย น่าจะดีขึ้น หรือเปล่า เอา เมื่อกี้เก็บใช่ไหมเนี่ย อีกแล้ว เผลอเก็บลูกที่มันใหญ่แล้วก็ติดบัฟแม่งยังเยอะอยู่ไหม เยอะอยู่แหละ <laughs> อันนี้คืออะไร ขายได้เท่าไหร่ 7,500,000 เดี๋ยว กูไปเอาอะไรออกวะ <laughs> เอาอะไรออกแถวนี้เหรอ อ๋อ อันนี้เหรอ ใช่แน่ๆเลย ใช่ใช่ อันนี้แหละ พี่ไอ้ ผมขออันนี้ อันนี้หน่อย อันไหนอะ ไอ้นี่เหรอ อันไหน ทำ quest หมี เอา กูเก็บไงวะ เดี๋ยว เออ เออ <laughs> เออ เก็บยาก เก็บแล้ว ฮะ ไม่รู้ว่าได้ไหม แต่ก็เอาไปเถอะ <laughs> โอ้ เก็บได้แล้ว เอา นี่เก็บได้แล้วครับ ก็ ค่อนข้างโอเคนะ นะ ขอดูหน่อย จะขายได้เท่าไหร่ เดิมๆขายได้เท่าไหร่ครับ 9K เองฮะ ดูน้อยๆนะ ฮัลโหล ขายได้เท่าไหร่ครับ 50,000 ฮะ 50,000 สงสัยมันเล็กไปฮะ ขายได้ 50,000 วัดเจอเฮก 50,000 ว้าว 50,000 รู้สึกเหมือนว่าน้อยกว่าอันเมื่อกี้เฮ้ย สีรุ้งเหรอ เรนโบว์ฮะ ผลไม้ติดเป็นเรนโบว์ ก็น่าจะเป็นแสงอาทิตย์เมื่อกี้นะ เนี่ย ตรงนี้มีอะไรติดไหม ติดน้ำแข็งนู่นนี่นั่น โอเค โอเค ก็ สำหรับ EP นี้นะครับนะ เอ้ยสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ ก็สำหรับ คลิปนี้ขอจบ ตัว อะไรวะ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ บ๊ายบายครับ
Till the day I die.